มิ้นเบาเพลงให้แม่หน่อย
เป็นที่เท้าตัดเล็บก็ยากก้มก็ถึง
อืม
เป็นมือเหมือนกันเป็นมือขวามือซ้ายเราไม่ถนัด
อืม มือก็เป็นเหรอคะ
เมื่อก่อนเป็นเชื้อราเล็บนี้เพิ่งจะดูดีขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวหนูตะไบให้
เมื่อก่อนมันทะลุเลย
อืม
แล้วมันเป็นมือขวาเราตะไบมือซ้ายก็ไม่ถนัด
พี่ยังใส่คัชชูไหมคะ หรือใส่ผ้าใบ
ใส่ทั้งสองอย่างแต่ตอนนี้มันใส่ไม่ค่อยได้มันเจ็บ่
ใช
เลยใส่แตะอยู่นานแล้ว จริงๆใส่ผ้าใบ เกษียณแล้วไม่ได้ใส่คัตชูเท่าไหร่แล้วใส่แต่ผ้าใบ
ตรงนี้ถ้าเกิดเล็บดำอะค่ะ ด้านข้างนิ้วก้อยอะค่ะ ถ้าเล็บดำมันหนังตรงนี้มันจะเยอะ เราก็ต้องตัด ปล่อยเอาไว้ บางทีมันก็จะทำให้เราเจ็บ อืม
ยังคุยโทรศัพท์อยู่ไหม
แล้วมาดู
อ่ะไปนู่นแล้ว ไปจอี
น้องอ ฟ เบาๆค่ะลูก
เดินไปนู่น
ดูลูกสาว
คุณหญิงเป็นคุณหมอเปล่าคะคล้ายๆคุณหญิงมาก
ก็ เป็นข้าราชการเหมือนกัน
อืม
ดูเหมือนหมอเหรอ
เออคล้ายๆคุณหมอ
อ่านี่พี่ดูนะจ๊ะ พอเรากอเล็บตัดเล็บพี่เห็นไหม สีเล็บมันจะดูใสขึ้น
อืม ใช่
นี่เราเห็นไหมคะ เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเล็บตรงไหนหนา หนามากๆ มันกดมากๆ ตรงนี้เนื้อมันจะหนา เนี่ยค่ะ พอเนื้อหนาเวลาพี่เดินบางทีมันจะทำให้พี่เจ็บ พอหนามากๆ มันก็จะทำให้เล็บพี่ผิดรูป เล็บก็จะเชิดขึ้น
รู้สึกจะแตกด้วยนิ้วนี้
อืม ดูดีเลยนะ มุมนี้ที่คุณพี่เจ็บ
ใช่มุมตรงด้านหลัง
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหนูเบาให้นะ อืม เจ็บไหมคะ
นิดนิดไม่เป็นไร
อืม
ด้านนี้ไม่ค่อยเจ็บ ข้างเจ็บ
อืม
ทำได้เหรอคะ ได้ได้ติดต่อ
พี่ยาให้คุณเข้ามาได้เลย ถ้าถ้าเกิดถ้าจะมาวันอื่นต้องนัดล่วงหน้าสองชั่วโมงเพราะบางทีพี่ต้องไปรับลูกที่โรงเรียน พี่เห็นเล็บที่เป็นสีดำนะคะ
เห็น
นั่นนะคะ เล็บสีดำคือเล็บที่ผิดรูป เล็บมันก็จะงอจิก อืม พี่ดู เสร็จ ดูชิ้น
เร็วมากเลย
นี่ พี่ดูชิ้น มันจมอยู่ข้างใน
นี่แหละตอนดูก็ดูตอนตัดอย่างเงี้ยแบบ
อืม